ไอ้เท่ง มานี่ก่อน ไอ้เท่งเออใส่ลาวแล้ว มึงเรียกไอ้ดังแต่เดินนายได้ยิน เดี๋ยวนับปลื้ออยู่กันสี่คนนับปลื้อสามห่อ แล้วกี่คนนับไปดีดิ เดี๋ยวสี่คนนับปลื้อ กูนับเองหนึ่งน้องดมสองไอ้ถิงสามไอ้เปียกเออสามห่อแล้วดัง อ๋อเย็ดแม่มการุนจริง ว่าแต่กูการุนโมนี่การุนว่ากูเหลา มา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 กูนับเอง กูนับเพื่อมาบานปาซี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวจ้อย กี่ห่อเปียกหนึ่งน้องดมสองไอ้เถงสามไอ้ผุนแก้วสี่กู ห้าน้องดมหกไอ้เถงเจ็ดไอ้ผุนแก้วแปดกู เก้าน้องดมสิบไอ้เถงสิบเอ็ดไอ้ผุนแก้วสิบสองกูมึงไปเจอแต่สิบสองห่อเลือนกูกินเองเออกูไปแล้วก็ได้ แหม่มนาได้ห้ามมาเดี๋ยวเดี๋ยวจ้อย หลบสายตาเจ้าหน้าที่ก่อนพี่บุญแก้วพี่เปียกครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาแล้วจะเดือดร้อนนะรอคอยพี่เท่งซื้อข้าวมากินกันตรงนี้เจ้าปนันลบก่อนลบก่อนลบก่อนฮะ แล้วเมื่อเท่งพี่ยาแกงอาตา นาหรือตอนนี้ไปหาข้าว เท่งพี่ยาอาตาตอนนี้ไปหาข้าว อุดมบ่าวต้องซ่อนกาย เพราะไม่อยากให้ใครเห็น เมื่อคิดมาเศร้าอุราตอนนี้ทุกเช้าเย็น แต่จำเป็นต้องสืบความเพื่อติดตามประมาณดา นำซองผีขนาดนี้ข้ามาพัก อุดมศักดิ์รู้แท้ว่าต้องแก้ในปัญหา นั่งซ่อนตัวขนาดนี้รอพี่ยาแล้วจะค้างคาชนต่างแดน นี่เพราะแฟนๆยังนั่งรอ จะค้างคาชาวต่างแดน เออเพราะแฟนๆยังนั่งรอ คณะจะรวบรัดตัดความ ว่าตอนนี้ครับ นายอุดมพรสามีของคุณเพ็ญนภาให้คำมั่นสัญญาว่าไปเช้าและตอนเย็นจะกลับ ตอนนี้มันล่วงเลยมาหนึ่งวันแล้วล่ะครับ ที่นายอุดมพรไม่กลับมาบ้าน เพ็ญนภานั่งรอคอยด้วยความเป็นห่วงครับเมื่อไรเล่าสามีคือนายอุดมพรจะกลับมาบ้าน ด้วยความเป็นห่วงครับเลยเรียกนายเท่งและนางทุมขึ้นมาพบ เพ็ญนภาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรต่อไปพี่น้องติดตามชมต่อมาครับ แล้วขณะนี้เป็นนภา นี่สาวนางรอสามี ขณะนี้เป็นนภารอสามีทำหน้าที่ตามมารดอน แต่บ่าวไม่จรมาเคหะ เกิดเหตุการณ์อะไรดอมเฮอที่ไม่มา เมียคอยท่าอยู่หลัง ตอนนี้นางเศร้าใจ และจะถามใครแล้วก็ไม่รู้ เทงนาข้าวปูปู จะถามใครก็ไม่รู้ข้าวปูปู ว่าปีประตูแกลารัง มาไว้นาไปข้างใน จึงเรียกเทงพี่ชายตอนนี้พากายไว้ เพราะหน้าใหญ่อยากปรึกษา พี่นาข้อมูล พี่เท่งคะ พี่ดมไม่กลับมาบ้าน ตามคำมั่นสัญญาว่าไปเช้าและเย็นจะกลับมาทานอาหารเย็นพร้อมกับเพน นี่ล่วงเลยมาแล้วนะคะหนึ่งวันแล้ว ไม่รู้ว่าได้รับอันตรายตรงไหนบ้างหรือเปล่า หรือมีเหตุการณ์อะไรที่มัน เป็นอันตรายเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
อันละว่าแล้วเรือไปแล้วไปหน้าไปแล้วไม่ห่วงหลัง อันพอไปกับไอ้นู่นไปแกที่นวลแล้วผ่อนนายโย
แล้วทำไมวันนั้นพี่เท่งไม่ไปด้วยล่ะ
พี่ไปเลยน้องโดโดโดอีเปรตโดห้ามไม่ให้ไป
พี่ทุมไม่ให้ไปเหรอ
เออพี่ไปหมัด ไม่ให้ไป ตามจริงพี่ไปกับน้องดมกันแล้ววันนั้น
เอาเถอะวันนี้ให้ไปนะคะพี่ทุมคะเพื่อจะไปตามพี่อุดมเออถ้าป่านนี้ให้ไปเลยค่ะ ถ้าไปเป็นเรื่องเป็นงานเป็นการฉันให้ไปค่ะ แต่ถ้าไปเว้ยไปว่าไปนุกไปร้อยฉันไม่ให้ไป นี่วันนี้ตื้อว่าเป็นงานเป็นการให้ไปค่ะ เดินทางพี่เท่งคะ ไปตามหาพี่ดมให้เพนหน่อย บอกว่าเพนรอให้กลับบ้าน จะเจอหรือไม่เจอแม่มาลีให้กลับบ้านมาก่อนนะ ให้เงินไปห้าร้อยบาทพี่เท่งคะห้าร้อยนะ ห้าร้อยบาทนี้เนี่ยไว้เป็นค่าเดินทางซื้อเครื่องดื่มชูกำลังหรือซื้อข้าวตอน อ่ะพี่เท่งหิวนะซื้ออะไรรองท้องไปก่อนห้าร้อยบาทนะคะถ้าเจอแล้วบอกว่าพี่ดมรีบกลับบ้าน
เออได้ได้ได้พี่ไปตามให้
จ้ารีบกลับมานะ
กูไปเลยเออ นะ คนนี้ไม่ต้องมัดกูแล้ว
ไปกะไปเลยแต่ว่าห้าร้อยอันเอาไว้นี่ก่อน
ไอ้ร้อยลาวล่ะ ห้าร้อยนี่น้องเพนให้กู
นู่กูขาเช่ไม่จ่ายกูที่หรอนู เอามาก่อนตา นะให้กูจำรองใจขาเช่ก่อน
ไม่อาย เดี๋ยวกูก้าวในลาดในไรไม่ไม่นี่ไปหนังบานปาร์ตี้คืนนี้ผักพวกหนังกันอยู่เต็ม ยังไม่ไม่อีวงเหมือนสักกลมกับเรือกู ไปต่อโขกับผักพวก นู่นทีมตันผู้ช่วยหนังตันผู้ใหญ่หนังทีมตันเจ้าภาพหนังอ่า นู่นพอตำเองกันหนังอยู่กันกูพาไปสักกลมเจอโซดาไปสักสองสามขวดไปนั่งกินกันหน้าโรงนั่งอีปลือได้ ห้าร้อยบาทนี่กูไม่ให้
แม่มันหัวหม้อจริงไง เอามาก่อน
ฉันไม่ให้กู
อีให้หรือไม่ให้
ไม่ให้นับหนึ่งไม่ให้
นับสองไม่ให้
นี่ ตั้งครู
นับสาม
ว่ากูไม่ให้
มานี่มาให้ไม่ให้ให้ไม่ให้
โอ้ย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 แหละ ปล่อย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 นะ ยันแม่มเอาไปเลย แม่มปอกบีบเล็ดค่อยไอ้เปรต
ถ้าไม่บีบเล็ดค่อยไม่ได้อร่อยนี่กูกัน เท่งรับคำอำลาตอนนี้ตามหาชาย รีบปากกายเดินทางตอนนี้ยังยังฮะ ฮัลมาบอกเนื้อเย็นน้องนะเพนนภา ให้งามตารอพี่อยู่ กลับมาสู่ข้าไหม เทงนายรีบเดินออกบันนี้นอกสถาน ตามต้องการซื้อไปรู้ว่าน้องดมนั้นอยู่ไหน ตะวันใจเทงนายยังยังใครแล้วสักเดียวใจไปประสบ ปบกับชายสามคน พอสักเดียวใจไปประสบ นี่ปบกับชายสามคน ขณะนี้นายเท่ง ขึ้นรถโดยสารจากหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่บ้านของคุณเพ็ญนภาครับจุดมุ่งหมายเข้าสู่ตัวเมืองใหญ่ของนครจำปาสัก ถึงในตัวเมืองใหญ่นายเท่งลงจากรถโดยสารเลี้ยวซ้ายมองขวามองหานายอุดมพรนายหนูนุ้ยนายศรีนวล ก็ไม่เจอบุคคลดังกล่าวครับ นายเท่งก็รีบเดินตะเวนบริเวณรอบๆเพื่อว่าจะเจอบุคคลทั้งสามคน ในขณะนั้นครับ นายอุดมศักดิ์นายพูนแก้วแล้วก็นายเปียก นั่งรอนายเท่งที่ทำหน้าที่รับอาสาไปซื้อข้าวครับ ขณะนี้นายเท่งที่ไปซื้อข้าวยังไม่กลับ ในช่วงจังหวะนั้นเองครับ นายอุดมศักดิ์ก็เหลือบไปเห็นนายเท่งที่มาจากบ้านคุณเพ็ญนภาเดินผ่านมาทางนั้นพอดี เอานั่นพี่เท่ง ผมไม่เหลวไหลเลยพี่ปุ่นแก้วครับ นี่ไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่เท่งกลับมาแล้ว โน่นไงเดินมาแล้ว คงจะไม่เห็นนะครับว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้
ไปเร็วมาเร็วไอ้น้องก็แต่แรกไม่ตื้อไรมาจ้าว่า อันเจ้าว่าเดินมือเปล่ามาเจอ น้อยไม่เห็นตื้อออกเอา
พี่เท่งครับพี่เท่ง ผมอยู่ตรงนี้พี่เท่งครับเชิญทางนี้ครับนี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ พี่พูนแก้วพี่เปียกก็อยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้ฮะ พี่เท่งเชิญทางนี้ครับ
หลังจากได้ยินเสียงเรียก นายเท่งจากบ้านคุณเพ็ญนภาก็รีบเดินมาที่จุด ของกำเนิดเสียงทันที เอา ดม ครับผม แล้วมานั่งลบอยู่ตรงนี้ นู่นน้องเพ็ญนภาคราวอยู่นู้น
อะไรนะครับพี่
ว่าว่าน้องเพ็ญนภาคราวอยู่นู้นว่าลบบานไปกินข้าว
แล้วไหนห่อข้าวที่ไปซื้อมาล่ะครับ อยู่ไหนพี่เท่ง
แล้วห่อข้าวไรเรา
ก็ห่อข้าวที่สั่งให้ซื้อมากินกันเนี่ย
แล้วเจอมาจอย นู่นไปกินบ้านแล้วน้องเพ็ญนภาคราวอยู่นู้น
อะไรพี่บุญแก้ว
ผมบาแล้วโมนี่บาแล้ว
อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อน แปลกมากเลย
โอเอลแตงพี่ไม่มีข้าว ขนาดนี้บ่าวแปลกใจ เห็นแทงพี่ไม่มีข้าวตอนนี้บ่าวแปลกใจ เกิดอะไรจึงกลับมา พี่น้าน้องชาย หรือจะถูกจับได้ว่าใช่แปลกหน้า จึงกลับมาในตอนนี้ ยังสงสัยอยู่เมีย เทงก็แปลกอุราตอนนี้รีบพากายเข้ามาไกลเข้าใจผิด คิดว่านายอุดมพร พี่เท่งครับ ไหนห่อข้าวอะพี่ ผมสั่งให้ซื้อมากินกันตรงนี้ใช่ไหม แล้วเจอมาเฉยกูท้ามึงเท นู่นเมียมาอุ้งกล่าวไว้แล้วนู้ น้องเป็นหน้าผ้าคลาวอยู่นู้นี่ไงกูมาตามแล้ว ตึงมึงมานั่งรบอยู่ตรงนี้ แน่หนูหนุ่ยกับแบบที่นวลไปไหน หนูหนุ่ยไหนบุญแก้ว หนูหนุ่ยไหนสีนวลไหนผมไม่เคยรู้จักพี่เท่ง แล้วไหนห่อข้าวก็ไม่ซื้อมา ทำไมพี่ อ๋อบาแล้ว กูว่ากลับไปบ้านข้าวมันไปกินเทบ้าน เมียมึงทำกับข้าวไว้ให้แก่บ้านให้กลับไปกินเทบ้าน
มึงอยากจะทำบ้ายอดแต่นี่อย่าบอกกูเหนื่อยเหนื่อยอยู่กูจะตายอะไรอย่างเงี้ย กันมึงไม่เจอก็เอาตังค์มากูไปเจอเอง แม่เอ้ยพอเผื่อนใจสักนิดอย่าง ทำเด็ก มึงไม่ต้องเจอก็ได้มาเอาตังค์มาอร่อยเอามา กูไปเจอเอง
ค่อยลารู้จักกูกันนะนู
ถ้าพี่เท่งไม่ซื้อไม่เป็นไรครับขอเงินห้าร้อยบาทคืน
ห้าร้อยน้อย
ก็เงินห้าร้อยที่พี่เท่งอ่ะ
แล้วเอาเปลือกกันอีตุ้มเอาเดี๋ยวแล้ว แล้วทุมไหนอ่ะ เป็นยังไงพี่บุญแก้วเนี่ยแปลกมาก พี่เปียกวิเคราะห์หน่อย
นี่กูสันนิษฐานว่าไอ้เถงเงินเอาตั้งห้าร้อยไปตีหม้อเม็ดเนี่ย
ไอ้เถงเอาตังห้าร้อยไปตีหม้อ
เออมันเอาตังไปตีหม้อเม็ดตึงบอกว่าไม่มีตังซื้อข้าวกลับมาตึงทำบา
ห้าร้อยบาทเอามาเอามาให้ผมพี่เท่งแล้วเอามาแต่น้อยอีทุ่มเอาจะแล้วเหรอ แล้วทุ่มไหนอ่ะพี่เปียก
แล้วหม้อแกมันไปตีเนี่ยเชื่อเจ้าทุ่มเอาตา กูว่าเด็กคาราโอเกะต้องชื่อทุ่มแมน ตึงห้าร้อยอันเปล่าแล้วเลย อดกันแต่เรา
นี่กูสันนิษฐานว่าน้องดมต้องได้เมียไม่เด็ดขาด พอได้เมียไม่พอกูมาตาม บอกว่าไปกินข้าวบ้านน้องเพน มันทำว่าจำเมียไม่ได้ กูว่าตัวหัวขวกกันต้องพอตามันเอาตา ต้องลูกสาวไอ้ตาวันแหละลูกชายหัวขวกกันแหละ มัน นี่ได้เมียไม่เลวทำลืมน้องปิ่นเลวไอ้หนุ่มนวลกับไอ้ที่นวลไม่รู้ไปลบน้อยไม่อ่านโซนากู เพราะวันมากูไม่ได้มา กูตามน้องดมเลยตัวเดียวใจ ดม ดม อะไรพี่เด้งมานี่เดียวดิ อะไรอ่ะ ทำไม ฮะมีอะไร ทำไมไม่ซื้อข้าวมา มึงได้เมียไม่เยอะ อะไรนะว่าได้เมียไม่เยอะ จะบ้าหรือเปล่าเอ้ย เราปีกันน้องกันไม่ปลื้มน้องเออมึงยอบกินนอกบ้านบ้างตีโลจ้องโลกูมาบอกเมียมึงไม่ ได้เมียไม่เจอ แนะนำพอตายรู้จักกันดี พวกพวกกันไม่พอตาพี่เท่งจะบ้าเหรอ ผมหิวนะเนี่ย เดี๋ยวบอกเรื่องนี้ก่อนนะนะ แนะแนะนำที่น้องพายคนไม่อยู่ไหนแนะนำที่พี่เท่งจะบ้าหรือเปล่าเหรอห้อง มึงต่อยกูนี่ มึงต่อยกูอะดม นี่กูผีบ้ามึงมึงต่อยหน้ากูอ๋อเหยียดผมได้โรกันแล้วกันนั้น อ่าก็ไม่ผักกินกันแล้วกันนั้น อ่าเรียบร้อยหมดผลกับม้อยถุ่มนู่แล้วเลยฮะรอยอัน มึงไปต่อยหน้ามันเฉยไอ้ ไอ้น้องดม มึงไปนอต่อยหน้าผีดาวผีเบ้ามึงเฉยอ่ะ โถ่ไอ้พี่เต้ไอ้พี่พี่ปูนแก้ว ผม ผมทำไปเพราะความหิวอะ หิวกะหิวมึงไปต่อยหน้าผีเบ้าพนันไม่ได้นั้นมันต้องบาจริงถ้ามันไม่บามันไม่พนัน นั้นมันไม่จะเถงคนเดิมแล้วเลยนั้น มึงตามไปเลยที่น้องดมมึงต่อยหน้าผีเบ้ามึงแล้วโถ่เอ้ยไปตามไปดูพี่บุญแก้วไม่รู้ไปไหนแล้วตามไปขอโทษก่อนมาเปียกมาตามไปเลยคนไอ้เถงผู้โจ้แล้วไม่รู้อะไรตักเอาแล้ว แหมเหนื่อยกันเหนื่อยรู้ทำปลื้อวิ่งรถหรอก อันนี้ก็ไม่มีแม่ขาทั่วปลาอยู่ไม่มาค่ายได้มั่งเออพอได้หลักแล้วแหลนมั่ง
สุดเสียใจที่ทำไปกับเทงปี ขนาดนี้ตามมาไม่รู้ว่าไปไหน ตามหาเทงปีชัยขนาดนี้พากายไว้ จองมองไปไม่เห็นพี่ ขนาดนี้ที่วิ่งมา เทงในสุดเศร้าบัดนี้เข้าใจผิด ยังล่องคิดว่าอุดมพร คนที่ล้อนในตามหา สุดเสียใจเทงนายบากายมาแล้วไปบอกเหนือเย็นเพ็ญนาภา นาฤภรรยาอุดมพร นาภรรยาอุดมพร นายเท่งโดนนายอุดมศักดิ์ต่อยหน้า เนื่องจากหยอกล้อกันแล้วเข้าใจผิดแล้วครับ ด้วยอำนาจของความหิวนายอุดมศักดิ์เลยต่อยหน้านายเท่งขึ้นไป นายเท่งเสียใจมากเลยนำเรื่องราวเหล่านี้ตั้งใจว่าจะมาบอกคุณเพ็ญนภาให้ลงโทษ ด้วยความเข้าใจผิดครับนายเท่งเดินทางมาถึงหน้าบ้านของเพ็ญนภาขณะนั้นเพ็ญนภาก็นั่งรอคอยอยู่พอดี อ๋อพี่เท่งกลับมาแล้วเหรอคะเอ้า ใครต่อยหน้าพี่เท่งนั่นนี่คะ ใครต่อยหน้าพี่เท่งบอกเพนเลยเพนไม่ยอม คนบ้านเพนไม่เคย ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แล้วอยู่ๆทำไมโดนต่อยหน้า
เดี๋ยวกูหลายควังน้องไปเนอะ เสียใจมากกูไม่นึกเลยว่าคนนั้นมันนี่ต่อยหน้ากู
เพนไม่ยอม
เออกูก็ไม่ยอมเดี๋ยวกูหลายควัง
แล้วขนาดนี้เป็นอาภา จองมองหน้าประสงค์ใจ